สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2023 มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร คืนนี้มีประกาศตัวเลข Non-Farm ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา 2,031 ราคายังออกข้างไม่ขึ้นไม่ลงมีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 2,040 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 2 ที่ราคา 2,070 และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 3 ที่ราคา 2,135 ซึ่งเป็นราคาไฮเดิม แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ 1 ที่ราคา 2,022 ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 2,015 ซึ่งเป็นรับสำคัญห้ามจะขึ้นต้องห้ามหลุดแนวรับนี้ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีกเราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 3 ที่ราคา 2,007 โชคดีเป็นของทุกท่านครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้